พบกันวันจันทร์ที่ 7 ใช่ไหมครับ7นะ <laughs> วันเวลามันผ่านไปไวแล้วเราก็ <laughs> นะครับ7พฤศจิกายนนะครับวันจันทร์นะครับ พรุ่งนี้วันลอยกระทงแล้วนะครับ15ค่ำเดือน12ก็หลายจังหวัดนะครับก็ จัดงาน ประเพณีลอยกระทงนะครับ ถ้าพูดถึงลอยกระทงเนี่ย โดยทั่วไปก็อาละทั่วภูมิภาคของประเทศไทยนะครับแต่ว่าที่เป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ย ก็ ต้องเรียนว่า ทางการท่องเที่ยวของประเทศไทยโดยรัฐบาลนะครับรัฐบาลโดยการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ ให้ สุโขทัยเนี่ย เป็น ธีมของงานประจำปี ที่ได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เหมือนเทียนพรรษาที่อุบลราชธานีอย่างเงี้ยนะครับก็ธรรมดา สุโขทัยก็จะได้ งานลอยกระทง เผาจุดเทียนเล่นไฟ อะไรประมาณนี้คือประเพณีทางภาคกลางต้องยอมรับ พรุ่งนี้ใช่ไหมครับแต่ก็โอเคสุโขทัยแล้วก็แต่ก็จะเห็น <coughs> หลายจังหวัดนะในทางภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เองนะครับ ไล่เลียงมาแม่น้ำปิงกับจังหวัดตาก ถึงสุโขทัยเนี่ยคือเราจะเห็นประเพณีลอยกระทงนะครับ ก็เป็นงานประจำปี งาน ท้ายๆของปีแล้วนะครับวันเพ็ญเดือน12ถ้าตาม นักษัตรตาม22คลอง14นะครับ ก็ มันเดือน12แล้วนะทางจันทรคตินะครับ อุบลราชธานีนะครับ งานลอยกระทง ไหลเรือไฟปีนี้ต้อง เรียนว่า ฝ่าย ต่างๆภาครัฐเองนะครับ ก็ เหมือนว่าจะ งดเว้นการจัดงานประเพณี เอาละตามประเพณี ทั่วไปลอยกระทงเนี่ยจะมีบ้างทาง private ตั้งอะไรแต่ไม่ได้จัดใหญ่อะไรเพราะว่า สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย ปีนี้น้ำท่วมนะครับแล้วก็ เอาละหลายส่วนคลี่คลายไปแล้วนะ แต่ก็ยังมี พื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับที่ ยังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่นะครับ ก็ น้ำก็ยังไหลเชี่ยวอยู่ก็ มันเรียกว่า จริงๆเราลอยกระทงก็เดือนวันเพ็ญเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่งที่เขาว่านะแต่ว่ามันบรรยากาศมัน ต้องฟื้นฟูเยียวยาไงมันการจัดงานรื่นเริงมันก็อาจจะดู ไม่เหมาะ กับ สถานการณ์เท่าไหร่ก็ ดูเหมือนว่างานใหญ่เราคงไม่มีแล้วนะครับอาจจะมีตามประเพณีบ้างตามธรรมดานะครับ ก็ ถือว่าทำตามประเพณีนะครับ <coughs> วันนี้เมื่อวานนี้วันอาทิตย์เนาะ มีโอกาสได้ขับรถไป พาลูกนะ พาครอบครัวกับญาติพี่ๆน้องๆนะครับ ไป เที่ยวทาง ชายแดนแหมจะเรียกว่าชายแดนไหม ริมโขงอ่ะอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลนะครับก็ จากอุบลราชธานีไป100 กิโลนะครับโดยประมาณนะ ก็ไกลอยู่นะก็ไกลอยู่ ก็ มีโอกาสได้ ดูบ้านดูเมืองคือเราไม่ได้เส้นนี้ เราไม่ได้ไป ไม่ได้ผ่านมา ระยะหนึ่งแล้ว <laughs> น่าจะ เกิน3 ปี 4 ปีนะคือก่อนโควิดด้วยนะที่เราไม่ได้ผ่านเพราะส่วนใหญ่ก็ มันไม่ใช่เส้นทางที่จะ สัญจรผ่านหรือว่ามีเป้าหมายอะไร ชัดเจนละ พื้นที่ท่องเที่ยวมันอีกวนเนี่ยทั่วไปก็โซนอีสานไม่ใช่โซนด้านใต้แล้วก็ทางตะวันออกทางผาแต้มช่องเม็กใช่ไหมแม่น้ำสองสีนะครับ เขื่อนสิรินธรน้ำตกห้วยหลวงอะไรราวๆนี้ โซนเนี้ย มันจะขึ้นค่อนมาทางเหนือแล้วนะมันก็ ถ้าไม่ตั้งใจจริงๆก็คงจะไม่ได้ไปเพราะว่ามันไม่ใช่ทางผ่านอุทยานแห่งชาติก็ไม่มีนะครับก็แต่ก็เขาก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะนะเขมราฐนะครับ ก็เราก็มีโอกาสได้ไป ดูบ้านเมืองความเปลี่ยนแปลงนะถนนหนทางก็ <coughs> ล่าสุดที่เราไปเนี่ยมันยังถนน2 เลนอยู่ วันนี้ ไปเนี่ยโอ้ถนน4 เลน ตลอดเส้นทางนะครับ ธุรกิจห้างร้านต่างๆก็เกิดขึ้นริมทาง ถามว่าคึกคักไหม ก็ พอสมควรในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไปตามยุคตามสมัยนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่า มันอยู่ในช่วงที่ เพิ่งจะ ผ่อนคลาย มาตรการ โควิดใช่ไหมครับ มันก็ คงประมาณนี้แหละนะ3 ปีเกือบ3 ปี ที่เราฝ่า วิกฤตโรคระบาดโควิดมาเนี่ยมันโอ้ต้องยอมรับแต่ว่า ภาคส่วนต่างๆเขาก็ยัง ดำเนินการเห็นชัดเจนที่สุดนะในยุคนี้นะในยุค5 ปี10 ปีหลังนะเนี่ย ต่อเนื่องมาเนี่ยคือประเทศไทยเราเนี่ยมี การพัฒนาก็เรียกว่าความเปลี่ยนแปลงทางด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับ infrastructure นะใช่ไหมพวกถนนหนทางนะครับ สิ่งปลูกสร้างต่างๆโอ้พัฒนาแบบ ผิดหูผิดตาไป เยอะเลยนะครับ คือ ถนนสายหลัก ถูกปรับ ยกระดับจากถนน เลนสวนนะครับ <coughs> เป็น ถนนสี่เลน มาก มากมายิ่งกว่ายุคใดสมัยใดเลยนะครับ สิ่งมันแล้วมันก็เห็นชัดมากเพราะว่า มัน คือเทคโนโลยีการก่อสร้างทุกวันนี้มันง่ายแล้วก็ รูทต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ข้างทางเดิมอะแล้วส่วนใหญ่กรมทางหลวง เองเขาก็มีเขตทางหลวงอยู่แล้วนะครับ การขยายเขาก็ทำเผื่อไว้แล้วนะการขยาย เพิ่มผิวจราจรจาก2เลนเป็น3เป็น4เลนหรือ6เลนเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรนะครับเติมงบประมาณมาแล้วก็บริหารกัน ลำดับความสำคัญก่อนหลังแต่ว่ายุคนี้ก็ต้องยอมรับว่า มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ทำให้การเดินทาง สัญจรไปมาเนี่ย สะดวก มากขึ้นนะครับ ก็ แน่นอนถนนหนทางมันก็นำมา ซึ่งความ คึกคักทางเศรษฐกิจใช่ไหมครับความเจริญ ของบ้านเมืองนะครับธุรกิจห้างร้านก็เกิดเป็นเงานะ <coughs> แต่ว่า มัน ถามว่ามัน จะไปจบที่ไหนบางทีมันก็ <laughs> คือเราเห็นเราก็ตื่นตาตื่นใจแหละนะ ส่วนหนึ่งมันสะดวกขึ้นส่วนที่สองโอ้มัน ดู เขาเรียกว่าอะไร แปลกตาแปลกตานี่เป็นมุมที่เราแบบโอเพนเรียกว่าไม่เคยเห็นเปิดมุมมอง ที่เราไม่เคยเห็นเดิมเราก็วิ่งถนนแคบแคบระหว่างอำเภอระหว่าง อย่างที่วิ่งเส้นเมื่อวานเนี่ยนั่นก็คือถนนระหว่างอำเภอแหละนะครับ จากอุบลไปอำเภอหัวเมืองนะครับ ไม่ใช่เส้นทางหลัก ที่จะเชื่อมไป จังหวัดอื่นหรือว่า เป็นทางหลวง สายเอเชียระหว่างประเทศ อะไรอย่างนั้นนะครับมันก็เป็นถนน local road พูดกันอย่างนั้นดีกว่าแต่มันกลายเป็น4เลนไปแล้วทุกวันนี้นะครับ ถนนในจังหวัดภายในจังหวัดเองนะ ก็ เนื่องจากบ้านเราเนี่ย ให้ความสำคัญกับ การสัญจรทางบกโดยเฉพาะถนนเนี่ยมาก เป็นอันดับหนึ่งใช้คำว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับส่วนหนึ่งมันก็ เป็น common sense อยู่แล้วเป็นพื้นไม่ต้องคิดอะไรมากมันคือการ สัญจรไปมาหาสู่กันใช่ไหมครับส่วน การคมนาคมขนส่งทางอื่นมันก็ต้องมีเงื่อนไข ที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับทางน้ำใช่ไหมทางอากาศใช่ไหมหรือแม้แต่ทางบกด้วยกันเองส่วนระบบรางเรื่องอะไรมันต้องคิดเยอะมากกว่านี้พอสมควรนะครับ การพัฒนาถนนมันก็เลย ทำได้ ง่ายและรวดเร็วกว่าแล้วก็เห็นผลตรงเป้าตรงประเด็น ความเจริญเข้าถึงชุมชนได้มากกว่าการ ขนส่ง สินค้าการไปมาหาสู่กันก็สะดวกยิ่งขึ้นก็เป็นสิ่งที่เห็นชัดนะ ไม่มีอะไรแตกต่างคือมัน จาก point to point แล้วก็เป็นใยแมงมุมไปได้ง่ายกว่าทางเครื่องบินทางอากาศหรือว่าทางรถไฟใช่ไหมครับ หรือแม้แต่ทางน้ำก็เช่นกันนะครับ มันก็แหมมันทุกวันนี้ไปไหนเราก็เจอแต่ โลจิสติก เอกชนใช่ไหม ที่เรารู้ว่าเคอรี่ไป Shopee เอยใช่ไหมครับหรือว่า เราไอ้มามัน ทุกยี่ห้อเอางี้ดีกว่านะมันไป ตาม หัวเมืองในชนบทแทบจะทุก อย่าว่าแต่จังหวัดอำเภอตำบลก็ไปถึงแล้วทุกวันนี้นะ ก็ถือว่าเป็นก้าวกระโดด ที่สำคัญเพราะว่า เทคโนโลยี เกี่ยวกับ การสื่อสารเนี่ยมันทำให้ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ การ ค้าขายทางไกลออนไลน์ การ ชำระเงินการขนส่งมันก็ ง่ายสะดวกขึ้นและรวดเร็วขึ้นนะครับ นั่นก็ เป็นส่วนที่จะมาเสริมคือภาคธุรกิจพวกนี้มันต้องเรียกว่าอะไร มันจะไม่ มันปฏิวัติ ไหม <coughs> มันปฏิวัติ รูปแบบการค้าขาย จากที่เคยที่เราคุ้นเคยเอางั้นแล้วกันเนาะ คือวันนี้มันอาจจะยังไม่ มันจะ สุดริมทิ่มประตูไปถึงไหนเราไม่รู้นะแต่ว่า ระหว่างทางเราเห็นแล้วล่ะ ความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเรื่องการ ค้าขายออนไลน์โดยไม่ต้องมีหน้าร้านอันนี้งะชัดเจนนะครับ <coughs> การสื่อสารโดยไม่ต้องเจอกันเลยนะการชำระเงินโดยไม่ต้องนับไม่ต้องแตะกองกัน การขนส่งก็ ง่ายเพราะว่ามัน ก็เรียกว่าเข้าถึง เพราะว่าถนนหนทางมันสะดวก เป็นโครงข่าย มันก็เลย พอน้ำหนักมันเริ่มเทมาทางนี้ความ คุ้มค่าคุ้มทุนในทางธุรกิจมันสามารถทำได้ มันก็ เหมือนก็เรียกว่าอะไร เหมือนแรงขับ ใช่ไหมครับทำให้ มันไปเร่ง ให้ ความ เปลี่ยนแปลงมันไวขึ้นนะครับ ก้าวกระโดดประเทศไทยวันนี้ต้องเรียกว่าก้าวกระโดด ความเจริญมัน พูดยากนะในแง่ไหนนะแต่ว่า เรียกว่า ผมใช้คำว่า เหลื่อมล้ำมันก็อาจจะคนละเรื่องนะคือแน่นอนความเหลื่อมล้ำทางฐานะทางเศรษฐกิจของคนในแต่ละระดับคน ร่ำรวยคนชั้นชนชั้นกลางชนชั้นรากหญ้าเหมือนพวกเราเนี่ยนะ <laughs> คือมันก็นั่นแหละมันโอเคแต่ว่าการเข้าถึง ทรัพยากร เข้าถึง แม่จะเรียกว่าความเจริญไหม คือถ้าเป็นสมัย ไม่ต้องไกลอ่ะเอาสัก10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ เรียกว่าไกลอ่ะไกลเกินพวกเรานะต้องใช้คำว่าก็แน่นอนมันมีกลุ่มหนึ่งที่เข้าถึงได้ จริงๆนะครับไม่ว่าการสื่อสารด้วย ระบบโมบายเนี่ยนะครับ หรือว่า <coughs> การ ซื้อการขายออนไลน์ การจ่ายเงินทางอิเล็กทรอนิกส์การ ความสะดวก พวก ห้างสรรพสินค้า convenience store ทั้งหลายพวกนี้ มันโอกาสที่คน ชาวบ้านอย่างพวกเราละอยู่ตามต่างจังหวัดชนบทเนี่ยจะเข้าถึงเนี่ยมันห่างไกลใช้คำว่าอย่างนั้นดีกว่าไม่ถึงกับเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันก็ห่างไกลแล้วก็มีต้นทุนนะซึ่งก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าถึงได้ถูกไหมครับ <coughs> แต่วันนี้ เห็นชัดเจน ว่า ไอ้เรื่องพวกนั้นนะความ ที่เรียกว่าความแตกต่างเส้นแล้วกันเนาะเส้นนั้นอ่ะ มันจางลงมากแล้วนะครับ พวกเราทั่วๆไปอย่างเราเนี่ยสามารถเข้าถึง เรื่องพวกนี้ได้ไม่ยากนะครับในราคาที่ พอเป็นไปได้นะครับ คือ ส่วนดีมันมีนะครับแน่นอน ส่วนที่มัน เราจะบอกว่ามันก็มีกลุ่ม คนที่ กลุ่มทุนน่ะทุนใหญ่เขา ก็จะมีเลเวลของเขาในการ สร้างธุรกิจเขาใช่ไหม บางเรื่องบางราวก็อาจจะไปถึงขั้นผูกขาดแต่ว่ามันแน่นอนมันก็มีการแข่งขันใน หลายๆภาคส่วนอยู่นะครับ <coughs> แต่ว่า ความที่ ประชาชนโดยทั่วไปเนาะมันใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับสามารถเข้าถึง รัฐบริการอย่างพวกถนนหนทางไฟฟ้าประปาโทรศัพท์นี่มันรัฐบริการเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับเนี่ยบางอย่างก็อาจจะมาเสริมโดยภาค เอกชนแต่น่าเขาก็ยัง ต้องไปสัมปทานให้กับภาครัฐในจากภาครัฐนะครับอันนี้พวกนี้มันเข้าถึงได้ ในแง่หนึ่งมันก็ ลด เหลื่อมล้ำไม่มันมาใช้คำว่าเหลื่อมล้ำมันอาจจะไม่ใช่ ความแตกต่างก็ได้อะความแตกต่างและช่องว่างแกลบ มันไม่มาก ลดลงนะครับ ใช่ไหมมันลดลงไหมผม ส่วนตัวนะ คือสมัยก่อนเนี่ย เรา เด็กๆเนี่ยจะขึ้นเครื่องบินเนี่ย ยกตัวอย่างบ้านเราเนี่ยอุบลราชธานีจะไปกรุงเทพเนี่ยมีสายการบินเดียวใช่ไหมครับ การบินไทย ยังไม่มีไทยสมัยการบินไทยนั่นแหละ <coughs> ไปกลับมันต้องมีเกือบ 5,000 นะ <laughs> สมัยก่อน คือเราใครจะนั่งได้ 5,000 เงินเดือนข้าราชการจบใหม่ยัง ก็ 5,000 นะ <laughs> ใช่ไหมครับ ยังไปพูดถึง เมื่อมีแต่ชนชั้นนักธุรกิจเท่านั้นหรือไม่ก็ท่านสสผู้ทรงเกียรติใช่ไหมครับ <laughs> พ่อค้าวานิชทั้งหลายที่จะนั่งได้ใช่ไหมครับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ได้โควต้าพิเศษนั่งฟรี <laughs> ใช่ไหมครับตั๋วฟรีเอางี้ดีกว่า เราเนี่ยไม่ต้องไป ฝันนะทำไมคอขาดบาดตายจำเป็นนะเราไม่ได้นั่งเครื่องบินนะ สนามบินในภาคอีสานก็มีอุบลอุดรขอนแก่นแต่นั้นแหละนะครับสมัยก่อนนะครับ วันนี้อ่ะ คือเรา มันก็ผ่านมาหลายปีนะ30 ปีนะ สนามบินนี่ตอนนี้มันเยอะขึ้นนะต้องยอมรับว่ามันเยอะขึ้นมากพอสมควรแล้วก็ สนามบิน เดิมๆ ที่มีอยู่แล้วก็ขยับขยายนะครับเพิ่ม ความยาวเพิ่ม เที่ยวบินนะครับขยาย Facility ต่างๆอาคารที่พักผู้โดยสารเพื่อจะรองรับการเดินทางทางอากาศซึ่งมันมีมากขึ้น ในราคาที่ต้องบอกว่า <laughs> คือไอ้เรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมัน ไอ้ตรงนี้มันก็ต้องดูหลายมิตินะไม่ใช่ว่ามันไม่เฟ้อมันก็เฟ้ออยู่นะเงิน <laughs> ทุกวันนี้เงินเดือนข้าราชการเด็กๆจบใหม่ลูกๆหลานจบใหม่เนี่ยถ้าทำงานเอกชนก็เถอะนะครับราชการก็ 15,000 ยืนพื้นจบปริญญาตรีใช่ไหมครับแรงงานขั้นต่ำนี่ ประมาณ 10,000 เดือนละ300กว่าบาทเนี่ยวันเดือนละ 10,000 โดยประมาณ ซึ่ง โอเค มันได้เงินเฟ้อแน่นอนมันจากวันนั้นมาถึงวันนี้นะครับ จากค่าแรงขั้นต่ำวันละ100กว่าบาทนะเป็นวันละ300กว่าบาทมันขึ้นมา3เท่าโดยประมาณเงินเดือน พื้นฐานโดยทั่วไปหรือขั้นต้นก็เพิ่มมาประมาณ3เท่านะครับ30ปีอ่ะกลมๆนะ แต่ว่าตั๋วเครื่องบินมันไม่ได้เพิ่มขึ้น <laughs> ใช่ไหมครับ วันนั้นมัน 2,000 กว่าบาทนะ วันนี้นะ low cost airline มันยังอุบลราชธานีแต่เดิมวันละ2เที่ยวบินเนี่ย เมื่อ30ปีที่แล้วนะ อาจจะที่หน่อยวันเสาร์อาทิตย์ วันนี้มัน ช่วงโควิดมันเราเห็นแล้วผลกระทบแล้ว ไม่ว่ากันตอนนี้ยังฟื้นได้ไม่เต็มที่ก็ วันวันหนึ่งมีรวมๆ20เที่ยวบินใช่ไหมครับสายการบินไม่ได้มีเฉพาะแอร์การบินไทยแล้วไม่ใช่ไทยสมายแล้วมีนกแอร์เอเชียใช่ไหม ไลออนแอร์ไทยไลออนแอร์เวียดเจ็ตนะ ก็ประมาณนี้ สายการบินละ 2-3 เที่ยวบินต่อวันนะครับมันก็เยอะเป็นเกือบ20อุบลตอนนี้นะ ในราคาที่ ผมว่าครึ่งหนึ่งของ30ปีที่แล้วนะ โดยประมาณ เราสามารถจะ walk ทั่วไปเนี่ย walk in เข้าไปซื้ออยู่ประมาณสักพัน ต้นๆพันกลางๆไม่ครึ่งสมัยก่อนมัน 2,000 กว่านะเกือบ 3,000 นะ ก็นี่มัน โลกมันก็เปลี่ยนไปบางทีก็บางเรื่องมันก็ ถูกลงบางเรื่องมันก็ <laughs> ค่าเงินมันถูกลงแต่ว่าเราสามารถมีความสะดวก มากขึ้นการเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะในราคาที่พอจะเป็นไปได้นะ นี่ก็คือความสะดวกการเดินทางนี่ไม่ต้องพูดถึงกรุงเทพอุบลว่ากรุงเทพขอนแก่นสมัยก่อนโอ้มันยากนะมันรถลามันก็น้อยเครื่องเที่ยวบินก็น้อยรถไฟก็นะ วันละเที่ยวนะเราก็ไม่ได้สะดวกสบายอะไร ทุกวันนี้นี่โอ้โหต้องยอมรับว่ามันสะดวกสบายมากขึ้นเพราะถนนหนทางมันก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ รถ ก็ดีขึ้นนะมันจำนวนก็มากขึ้นการบริการก็ดีขึ้นนะครับค่าโดยสารเพิ่มไหม อันนี้ก็เพิ่มอยู่นะครับนี่มันรถยนต์นี่เอาเห็นว่าเพิ่มอยู่ชัดเจนเพราะว่ามันต้นทุนมันไม่ได้ มันต้นทุนแบบ fixed cost ชัดเจนเนี่ยมัน โอ้น้ำหนักมันจะไปอยู่ที่น้ำมัน 100% เลยนะ สมัยก่อนมัน ผมก็ว่าเครื่องบินมันก็อย่างนี้แหละน้ำมันมันก็ใช้เท่าเดิมแต่ว่า ก็น่าทึ่งว่าเขาบริหารจัดการอย่างไรอาจจะด้วย จำนวนคนด้วยมั้งใช่ไหม จำนวนผู้โดยสารเนี่ยถ้ามันคือมันไม่ได้เต็มลำ ทั่วไปทุกวันนี้ก็200กว่าที่นั่งกันเครื่องบินขนาดกลางใช่ไหมครับพวก Airbus 200 300เนี่ยพวกเนี้ย Boeing 7 7อะไร7เขาอะไรบินทุกวันนี้737นะประมาณนั้นเนี่ย ก็200กว่าที่นั่งโดยประมาณนะครับ คือมันไม่เต็ม flight หรอกนะสมัยก่อนมันก็ไม่เต็ม flight ก็ต้องเก็บพอสมควรนะถึงจะไปชดเชยค่าน้ำมันได้ถูกไหมครับ คนที่จะใช้บริการเครื่องบินก็มีจำนวนน้อยคนเดินทางไม่เหมือนสมัยนี้นะครับคนไม่เยอะอย่างนี้ ก็ต้องเข้าใจแต่วันนี้มันโอ้โห คนมันมากขึ้นเขาก็สามารถลด ต้นทุนลงมาได้นะครับต้นทุนตั๋วนะแต่ว่า เดิมอาจจะมี100คนไงนั่ง ก็ต้องเก็บแพงหน่อยเพราะว่ามันไม่ชดค่าน้ำมันมันแพงแต่ตอนนี้มัน คนมันมากขึ้นอาจจะ200เนี่ยมันเติมเท่าตัวก็สามารถลด ค่าตั๋วลงมาได้อันนั้นมันก็นั่นก็ชัดเจนนะครับแต่ว่าบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องอย่างนี้นะแต่ว่า ถ้าเรา สังเกตมองย้อนกลับไปแล้วก็มาถึงวันนี้มันมีพัฒนาการมาพอสมควร ไม่นับเรื่อง การสื่อสารใช่ไหมครับ มันโอ้เราวิวัฒนาการมันเร็วเร็วอันนี้เร็วเรียกฉีกตำราทุกเรื่องเลยแล้วก็เรียกว่า คือถ้าปู่ย่าตาทวดเรา อากงอาม่าตื่นขึ้นมาวันนี้ มาเห็นลูกหลานเราสื่อสารกันด้วยเครื่องมือ อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ก็เรียกว่าต้องช็อกเลยแหละใช่ไหมครับก็ต้องยอมรับว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับในราคาที่ ไม่ได้แพงจนเกินไปก็ถามว่าแพงไหมก็ ก็พอสมควรอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนอย่างนี้ดีกว่าเนาะสมัยก่อนนี่มันแพงด้วยเทคโนโลยีมันยังไม่ซับ ยัง <coughs> มัน อยู่ในยุคเริ่มต้นอ่ะมันก็แพงหมดแหละถูกไหมครับ อะไรมันก็แพงหมดแหละพอมันเป็นแมสมาแล้วจำนวนมากมาแล้ว ต้นทุนต่อหน่วยมันก็ลดลงก็ สามารถเก็บ ค่าให้บริการใช่ไหมครับค่าใช้บริการเนี่ย ในปริมาณมากขึ้นมาชดเชยมันก็โอเคนะอันนี้เข้าใจได้ ก็เป็นส่วนดีของมันนะครับก็ต้องเห็นว่าบ้านเมืองมันพัฒนามามากนะมากจริงๆ ประเทศไทยเราเอาดูประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องไปดูบ้านอื่นเมืองอื่นประเทศไทยเราเนี่ยก็พัฒนามา จนก็เรียกว่า หลายอย่างก็ <coughs> แต่อย่างที่ ขับรถดูบ้านเมืองใช่ไหมครับ เรื่องอดอยากเนี่ย วันนี้จะมีไหม ส่วนตัวผมคิดว่าคงจะ โอกาสที่จะเกิดอย่างนั้นก็คงจะ อาจจะมีนะ <laughs> ถ้าสมมุติว่ามันเกิดภัยพิบัติอะไรรุนแรงในระดับมหภาคนะ ระดับภูมิภาคเลยนะแต่ว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยอดอยากเนี่ยบ้านเราเนี่ยคงจะไม่ถึงขั้นนั้นนะใช่ไหมครับมันมีหมดแหละ <laughs> ของกิน ของใช้เราทำเหลือเฟือก็เรียกว่าเหลือเฟือจนสต็อกไว้ล้นสต็อกจนเน่าต้องเขียนวันเอ็กไปกินไม่ไหวก็ต้องทิ้งประมาณนั้นนะ <laughs> ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างนี้แล้วกันนะ คือสมัยก่อนนี่มันไม่มีกินเลยนะมันไม่มีน้ำมันน้ำดื่มเราก็ต้องไปแบกไปขนมาไปขุดมาถูกไหมครับตัวนี้มันเปิดก๊อกอ่ะ ใช่ไหมอยู่ที่บ้านอ่ะใช่ไหมข้างกรองน้ำประปาใช่ไหมหรือไม่ก็ไปที่ร้านสะดวกซื้อที่ไหนก็มีน้ำขายร้านเป็น คีออสเป็นอะไรก็ขายน้ำหวานน้ำอะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะ มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อหลายรสหลายชาติ มันไม่ได้ขาดแคลนแล้วล่ะมันเลยตรงนั้นมาแล้วนะฮะเลยเส้นความที่จะเรียกว่าขาดแคลนมีเพื่อความอยู่รอดมันเลยมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราบ้านเรามันพัฒนามาถึงระดับหนึ่งแล้ว แต่แน่นอนนะครับสำหรับหลังอย่างเราเนี่ยมัน เป็นคนที่เกิดมาในยุคที่มัน คำว่าขาดแคลนเนี่ย คำว่าไม่มีเนี่ย มันมีอยู่จริงในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับลูกๆหลานๆยุคนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกแต่ไม่เป็นไรนะแต่ต้องบอกว่ายุคสมัยหนึ่งยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยมันไม่มีจริงๆมันขาดแคลนคำว่าขาดแคลนจริงๆเนี่ยมันมีแล้งเนี่ยแล้งจริงๆไม่มีน้ำจะกิน ไม่มีน้ำจะดื่มเนี่ยต้องขอดต้อง เฝ้ารอเนี่ย มันมีจริงๆนะครับ คือ อดอยากนี่มันอดอยากจริงๆนะยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง แน่นอนมันก็เป็นภาพอดีตไปแล้วล่ะเราเห็นความเปลี่ยนแปลง ของ ประเทศเราบ้านเมืองเรามีพัฒนามาลำดับถึงวันนี้ก็ต้องบอกว่า <coughs> ส่วนดีมันก็มีมากนะมีมากจริงๆแหละนะครับทำให้การใช้ชีวิตของเรามันสะดวกสบายขึ้นใช่ไหม <laughs> นะมันไม่ได้ไป ดิ้นรนแบบนั้นแล้วนะ แต่มันก็ไปต้องไปดิ้นรนอีกแบบหนึ่งนะแบบไหนบ้างนี่เดี๋ยวมีเวลาเรา หาเวลามานั่งสนทนากันนะเหมือนบางทีก็เหมือนกับคนแก่เล่าเรื่องความหลังนะแต่ว่าไม่ใช่ความหลังหรอกมันก็เมื่อไปกี่ปีมานี่เอง 20-30 ปีย้อนหลังมานี่เองนะครับ ก็มีโอกาสเรามา มันมีแง่มุมอะไรบ้างที่ชวนคิดนะชวนให้เราฉุกคิดเหมือนกันนะว่ามัน จริงๆมันหลายอย่างมันพัฒนาไปมากจริงๆ วันนี้เป็นอย่างนี้จากวันอดีตวันหนึ่งในอดีตเป็นอย่างนั้นวันนี้เป็นอย่างนี้แล้ว วันข้างหน้าจะเป็นยังไง มันก็น่าสนใจอยู่นะครับอ้าว วันนี้วันจันทร์นะครับพรุ่งนี้ลอยกระทงก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับให้ปลอดภัยนะครับ ตามประเพณีของไทยเราก็นะงานลอยกระทงใครสะดวกลอยออนไลน์ก็ว่ากันไปส่วนพี่น้องที่ยังลำบากอยู่ก็ยังมีนะครับก็ ขอให้มีกำลังใจแล้วก็คิดว่าฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องวันนี้ก็เห็นทาง จังหวัดนะสสในพื้นที่ ยกตัวอย่างในพื้นที่อุบลราชธานีเนี่ย เขาก็มาดูแล้วล่ะมา เพื่อจะไป นำเสียงคนในพื้นที่ไปบอกกับทางภาครัฐ เพื่อจะมา ฟื้นฟูและก็เยียวยา พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจาก ภาวะอุทกภัยในรอบที่ผ่านมาซึ่งวันนี้ก็หลายท่านก็ยัง อยู่ตกอยู่ในสภาพน้ำท่วมอยู่แล้วโรงเรียนหลายโรงเรียนในอุบลราชธานีนี้ก็ยังไม่สามารถเปิดเรียนได้นะครับเพราะว่าน้ำยังท่วมอยู่นะครับแต่คิดว่าจะคลี่คลาย ในเร็ววันนี้นะครับวันนี้อ้าว พบกันในวันจันทร์สบายๆแบบนี้มีโอกาสมาพบกันใหม่ มีสุขทุกคนนะครับยินดีที่ได้พบกันครับ วันนี้สวัสดีครับ